ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อวานไปจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับผม
น้ำกินอะไรใน
ะ
เมื่อวานไป
ทางน้ำเย็นโอ้
ได้ยินข่าวว่าไปเป่ากระดาษ
ในถัง
ทางขนาด
มาได้เด็ดๆมาเลยบ่ค่ะ
เออได้ทางกันนั่น
ครับบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเห็นแต่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมาแล้วห้างวด เข้าแล้วห้างวด
ป๊าด
ห้างวดติดบ่ค่ะ
ครับห้างวดติด
ค่ะ
ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นก็เลยไปเมื่อวานนี่ครับ
ค่ะ
เป็นปู่โอนะครับผม
ไป
ปู่โอ
ผัดเป็นผู้ถูกเลือก
ครับผมเพิ่นไปเป็นผู้ถูกเลือก เพิ่นให้เป่ากระดาษครับผม
โอ้
งวดนี้สิเป็นงวดที่หกแต่ว่าเพิ่นจะให้อีกเจ็ดงวดเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับสำหรับปู่ไอ้โอเนาะ
ปู่เป่ากระดาษ
ครับ ปู่เป่ากระดาษนะครับ
เอาบ่เย็น
ค่ะ
เพิ่นได้เพิ่น
เห็น
ผมแช่น้ำแข็งไว้เอาปัวไหม
ได้มาตัวใดค่ะ
โอ้เดี๋ยวสิออกมาเป็นตาเลียเซียพี่น้อง
เอายกมาโหลดจ้ายกมาถวายแล้วโหลด
ครับ เอา เอากระดาษพันเนาะ
เออ
กระดาษพัน
ค่ะ
ปัวไหม
เดี๋ยวสิออก
ถามกูจันหน้ามาปัวไหม
เป่าได้ก็บ่ออกรอบแรกก็บ่ออกเนาะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแม่นบ่เซียน
ครับบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
ค่ะ
เฮ็ดรอบที่สองยังค่อยออก
ออกมาได้ตัวใดจ้ะ
ได้หนึ่งกับแปด
หนึ่งกับแปด
แม่น
สองตัว
สองตัว
ขนลุกบ่เซียน
โอ้ขนลุกออกมาได้จั่งใดบ่น่าเชื่อ
เงือด
แต่ก็งึด <laughs> งึดคือกัน
เว้าง่ายๆเงือด
เออ ครับนั่งเบิ่งอยู่นำกันเบิดนี่บ่มีพันนี่เห็นเห็นเลยครับ พันพันพันนี่เห็น
ค่ะ
แต่ออกมาจากกระดาษที่เราพันไว้
มัน
เด่นออก
ออก
ออกมาได้
เลย
มาได้จั่ง
จั่งใด
ติ
ใดอะเออ
วะติ งึดหลายบ่ค่ะ
งึดหลาย
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ครับบ่เชื่อก็ต้องเชื่อจั่งว่า
ค่ะ อืม
ถ้าบ่เห็นกับตานี่แทบสิบ่เชื่อ
แม่นครับผมคันบ่ได้เฮ็ดเองแทบสิบ่เชื่อเลยเว้าง่ายๆ
ปานเล่นมายากลแม่นบ่ค่ะ
เซียนเตี้ย
ครับผม
เพิ่นให้เซียนเตี้ยเป็นผู้เฮ็ดเลยบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นเลือกเอาครับผม
เพิ่นสิถามว่า
เพิ่นเลือกเอา
ไอ้ จั่งใดคะ เป็นไอ้
เพิ่นสิถามอายุเนาะ
อายุอิหยังจั่งซี้แม่นบ่คะ
ครับผม อายุว่าสิมีโชคมีหยังบ่จั่งซี้ประมาณนี้
ค่ะ ว่าดวงดีบ่ดีจั่งซี้แม่นบ่คะ
ครับ แม่น คันคัน40เพิ่นว่าบ่ค่อยดีเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ทางนี้ก็เลยอาวุโสจักหน่อย50ขึ้น
อายุห้า
50 อัปแล้วครับผม
ห้าสิบบ่ค่ะ ห้าสิบเท่าใดค่ะ
ตอนนี้ก็51แล้วครับผม51ครับเพิ่นเลยว่าเออคนนี้น่าสิมีดวงนะเพิ่นก็เลยเลือกนะครับผม
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดปู่เลาก็เลยเฮ็ดพิธีให้นะครับชื่อปู่โอนะครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เลาก็อยากสิได้สร้างกุฏิเด้โอ้เลาอยากสิสร้างกุฏินะครับผมสร้างศาลานะครับ
สร้าง ศาลาบ่
ผม
อืม
ครับผมสำหรับปู่โอเนาะครับผม
ค่ะ
เป่าออกมาได้18
ค่ะ
ได้สองตัวบ่มีสามตัว
ได้สองตัว เลาบอกว่าค่อยมาเอาใหม่ว่าซั่นว่า
แต่ว่าปู่นี่ให้ถูกมาแล้วจักงวดก่อ
เพิ่นให้มาแล้วห้างวด
ถูกมาแล้วห้างวด
แม่นครับ
ห้างวดติด
ครับ
วันนี้เป็นงวดที่หกเนาะค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่หกแต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนคนเป่าไปเรื่อยๆเดะ
อ๋อปู่บ่ได้เป่าเอง
เพิ่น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 สิเบิ่งดวงก่อนแม่นอยู่ครับ เพราะว่าอ่าทางช่องเราก็เพิ่งไปเนาะครับเพิ่นก็บอกว่าห้างวดแล้ว
อ๋อค่ะ ถ้าเซียนเตี้ยดวงดีก็คือ
แต่ว่าเพิ่นสิให้เจ็ดงวด
เข้าเนาะ
แม่นครับคันดวงดีก็18นี่ก็สิได้นำกันครับผม แต่คันมีโอกาสสิมาเอาสามตัวให้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คันมีโอกาสสิมาเอาสามตัวให้
เอาย้ำตัวเลขอีกเนี่ยค่ะ
ได้มาหนึ่งแปดแปดหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเป็นสิบใบพุ่นเด้พี่น้อง
โอ้ย แสดงว่าปู่มั่นใจ
ว่าจะได้ก็ค่ะให้ซื้อเท่าไหร่ก็
หนึ่งแปด สิบเป็นสิบใบเลยครับ
ถ้าสิซื้อนี่ให้ซื้อ
ครับ
สิบใบขึ้น
มันซื้อหลายๆโดดเพิ่นว่า
ให้ซื้อหลายๆ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะพี่น้องเด้อครับผม
อ้าวเบิ่งตัวเลขชัดๆเด้อพี่น้องบ้านนี้
นี่ได้ออ่าครับผม เป่ากระดาษนะครับผม
เลขเป่ากระดาษนะคะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาลองแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง แล้วก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ตัวเดียวแคน
จักใบเกาะ
บอก
แคนๆ
จักใบเกาะปู่บอกจับลอตเตอรี่
ตัวเดียวแคนแคน
เอามาเลยสิบใบ เอามาหลายๆวันละเพิ่นว่า
ค่ะ
สิบใบเด้อพี่น้องหนึ่งแปด
ครับผม
แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับผู้ใดที่เขามานะคะทั้งจดทั้งแค
แปด ปู่เป่ากระดาษ แต่
ปูเป่า
ปไว้
ว่า
กระดาษ
เป่าเซียนเตี้ยเป็นผู้เป่า
เป็นคนแมนครับ เป็นคนเฮ็ดแต่ปูเราเป็นคนทำพิธี
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเบอร์โทรปูด้วยครับผม
อ่าเบอร์โทร
เบอร์โทรปูด้วย
อ่าเบอร์โทรปู่นะคะท่านผู้ชม
มันบอก ครับนี่คือเบอร์โทรปูปูโอนะครับผม
ศูนย์เก้าสี่เก้าศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ
ครับ อ่าผู้ใดอยากได้กุมารไปเลี้ยงหรือว่าจังไดก็ติดต่อพระอาจารย์เราได้เด้อครับผม
อยากจะบูชา
ครับอยากจะบูชานะครับผม
ค่ะ
ติดต่อพระอาจารย์เราได้
เพิ่นเฮ็ดพิธีกรรมหยังแหน่ก็ค่ะ ได้ยินข่าวว่า
เพิ่น
ถ้าอยากให้ช่วยเหลือ
ถอดสูตรสูตรถอดขึ้นบ้านไม่ยังได้เบิดนะครับ ผมครับ หรือว่าถอดของถอดหยังก็ได้นะครับ ผม
ค่ะ
สำหรับผู้โอ
ผู้รับทำพิธี
ครับ
ก็
พร้อม
โทรมาเบอร์นี้แล้วนะ
ลองโทรไปถามปู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับโทรมาเบอร์นี้นะครับผม
ว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดหยังให้นะคะทำพิธีหยังให้สามารถติดต่อไปทางเบอร์โทรนะคะหรือว่าอยากจะทำบุญ
ครับ แมน แมน ครับ
นะคะ แล้วก็อยากจะขอโชคลาภ
ครับ
คันโชคคันหมานก็อย่าลืมเนาะ
แมนครับ
เพราะว่าเพิ่นไอ้
กำลังอยากสร้างเนาะ
สร้าง
ครับ
กุฏิ
สร้างกุฏิ
กับ แม่นห้องน้ำนำอยู่บ่ฮึ
แมนแมนอยู่ครับผมครับ
ห้องห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับทางนี้เพิ่นก็เพิ่งมาจากภาคใต้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งมาจากภาคใต้นะพี่น้องเนาะครับผม
ขอบคุณเซียนเตี่ย
ครับ
ขอบคุณเซียน
ครับ
หลาย ๆ เนาะคะที่
เตี้ยเด้อ
โชคมันสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อสาธุสาธุครับผม
แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ